สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกษตรนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมา แนะนำนะครับในการปลูกผักหวานป่านะครับไม่ต้องเปลืองพื้นที่อย่างที่คิดนะครับผมปลูกระยะห่างนะครับเพียง หนึ่งเมตรถึงเมตรห้าสิบนะครับผม ก็สามารถปลูกได้เพราะว่าผักหวานเป็นพืชที่ทานใบนะครับไม่จำเป็นต้องให้แสงเยอะนะครับเขาเป็นพืชที่ต้องอาศัยพืชข้างเคียงอยู่แล้วนะครับผมสำหรับผักหวานเป็นพืชที่ทานใบนะครับถ้าเขาโดนแดดจัดๆอยู่กลางแจ้งจัดๆเวลาเราปลูก ห่างเกินไปนะครับแสงแดดจะเยอะเกินไปนะครับเขาจะโตได้ช้านะครับแต่พอเราปลูกในระยะที่เหมาะสมนะครับต้นผักหวานก็จะโตได้เร็วนะครับอย่างแปลงนี้นะครับผมเพิ่งปลูกได้ปีกว่าๆนะครับปีประมาณสองเดือนเดี๋ยวพาดูกันนะครับมาดูนะครับ นี่ ต้นผักหวานปีกว่านะครับอันนี้ปลูกด้วย ต้นกล้านะครับต้นกล้าที่ทางสวนของเราก็มีจัดจำหน่ายนะครับ ปีกว่าสูงประมาณเมตรเมตรยี่สิบนะครับบางต้นก็เมตรห้าสิบแล้วนะครับ แสงแดดจัดไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่าครับอันนี้ผม มันแตกทรงพุ่มเยอะนะครับผมก็เลยจะตัดแต่งข้างล่างให้โปร่งหน่อยครับถ้าข้างล่างทึบนะครับ ระบายอากาศไม่ดีนะครับแล้วเกิดความชื้นเวลาฝนมาหนักๆนะครับจะทำให้ใบเกิดเชื้อราได้นะครับสำหรับผักหวานนะครับก็ถ้าใบเกิดเชื้อราแล้วมีโอกาสที่เชื้อรานั้นจะลงรากผักหวานนะครับถ้าเชื้อราลงรากผักหวานนะครับจะทำให้ต้นผักหวานใบเหลืองและก็ใบร่วงต้นแห้งตายได้นะครับผม ที่เห็น ต้นขนาดนี้นะครับถ้าเราไม่ดูแลนะครับเรื่องความชื้นเนี่ยสำคัญมากนะครับถ้าเกิดเชื้อรา ลงรากนะครับก็จะทำให้แปลงผักหวานแปลงนั้นน่ะหรือผักหวานต้นนั้นน่ะ เสียหายได้นะครับเกิดตายได้นะครับแล้วก็จะเสียเวลาปลูกใหม่นะครับนี่คือผักหวานป่าสีทองใบใหญ่นะครับ จะสังเกตได้ว่าใบแตกยอดเนี่ยครับ ใบเขาจะยังไม่ใหญ่นะครับแต่เป็นยอดสีทองแบบนี้นะครับผมอพอใบแก่นะครับใบเขาจะใหญ่มากนะครับเดี๋ยวพอมาดูนะครับใบเขาจะออก กว้างมาเรื่อยๆนะครับนี่ครับ อันนี้ต้นยังไม่สมบูรณ์นะครับใบก็จะยังไม่ใหญ่แต่ที่สวนนะครับก็คือจะเน้นปลูกผักหวานสีทองใบใหญ่นะครับเพราะว่าเป็นผักหวานที่ให้ยอดเยอะนะครับเขามีชื่อใหม่นะครับก็คือผักหวานฮ่องเต้นะครับผม สำหรับผักหวานสีทองใบใหญ่นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการอยากได้ต้นกล้าพันธุ์นะครับ ทางสวนของเราก็มีจัดจำหน่ายนะครับโทรศูนย์ แปด แปด หก สี่ สาม หก แปด แปด แปดนะครับโอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับอาอาจจะแสงเยอะไปหน่อยนะครับ ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ